ใครบอกครูพลศึกษามีหน้าที่สอนตีกีฬากับวันที่มีแต่เสียงหัวเราะและความสุข
รู้จักกันไหม
เอาจริงนะครับวันอังคารเนี่ยจะเป็นวันที่เหนื่อยที่สุดของผมแล้วนะแต่ว่าผมก็ชอบวันอังคารที่สุดแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเราจะเข้าแถวหน้าชั้นเรียนนะครับก็เลยทำให้ผมได้ขึ้นไปโฮมรูมนะครับผมนี่นะครับก็เดินขึ้นไปครูโอมนะ
ชื่ออะไรตอบไหม
ไม่มี
ใช่ใช่ใช่
ไม่จริงนะคะทุกคนว่าเป็นเด็กดีมากกำลังนี่ตัดผมตรงใหม่นะโอ้ยดังแล้วดัง
เป็นไงครับห้องผม1/7เป็นไงทุกคนน่ารักปะหรือซนหรือดื้อว่าไงนี่นะครับก็ให้นักเรียนเอากล้องไปถ่ายบรรยากาศรอบๆนะ
ปอโท
ขับอยู่ลูกใครเงียบ
นี่นะครับเมื่อกี้ take one มีกันต่อ take two ครับถ่ายบรรยากาศรอบห้องคราวนี้เดินทั่วห้องเลยจริงๆนะก็คือขนาดเร่งความเร็วยังนานขนาดเนี้ยความจริงจะขนาดไหนนะโอ้โหนึกว่าหัวหน้าแก๊ง
มีตัดคลิปนานอยู่อะ สวัสดีครับ ห้อง1/7
อะไรอีกโอ้ยอัดถ่ายอีกแล้ว
ไม่ว่าพรุ่งนี้
เป็นดาว TikTok แทนครูแล้วมั้งเนี่ยถ่ายทั้งวันเลย
นิ้วถ่ายดิ สวัสดีครับวันนี้
ก็คือป่วนมากแต่ว่าก็ทำให้เช้าเนี้ยไม่หมองมนเอ้ยไม่หม่นหมองเราก็ลงมาหาอะไรกินนะครับมื้อนี้ก็ได้ช็อกมิ้นเหมือนเดิมโคตรฟินเราก็เอารถพี่ในหมวดมาเช็คสภาพให้นะครับบึ้นบึ้นแล้วคือเพิ่งเช้าเองนะพวกผมฟุบหลับอีกแล้วอะก็คือเช้าเนี้ยรู้สึกไม่ไหวจริงรู้สึกเหนื่อยหรือเป็นอะไรไม่รู้นะก็เลยต้องเติมพลังด้วยพวกเครื่องดื่มชูกำลังนะวันนี้ในห้องหมวดก็มีขนมให้กินนะครับผมก็หยิบขนมมากินนะครับก็คือคุยเล่นกับโอมไปเรื่อยเปื่อยนั่นแหละ
คือข้างหลังผมตรงนู้นอะโคตรวุ่นวาย โคตรวุ่นวายอะ
วันนี้เราก็มีสอนคาบ3คาบ5คาบ8นะครับผมแต่สอนจริงเหมือน3 4 5 8 9อะ
เฮ้ยเห็นด้วยเหรอ
ทายออกไหมครับว่าเนี่ยใคร
ไม่มีอะไร
ก็คือเนี้ยผมปล่อยเล่น5ทีท้ายคาบนะครับอยู่ในการดูแลของผมนะก็ที่เห็นยืนอยู่เนี่ยผมสอบเด็กนะครับสอบการลอยตัวนะครับก็ระวังกันด้วยนะครับเอาปากกาใส่กางเกงก็ระวังปากการะเบิดแตกนะนี่นะครับห้อง10ห้องตัวป่วนผมเองเอากล้องไปถ่ายโอ้โหเราก็มานั่งคีย์คะแนนให้กับนักเรียนนะครับคีย์ลงกระดาษนั่นแหละเอ้ยเขียนลงกระดาษแล้วเราก็ออกมาซื้อถุงข้างหน้านะครับแต่คือสภาพผมมันนึกว่าโจรมาปล้นร้านนะดูดิพี่เลี้ยงเราก็เลี้ยงชานมไข่มุกแล้วด้วยนะครับก็คือโคตรฟินนะทุกคนแล้วมีนักเรียนลืมกระเป๋าไว้ที่สระไว้ทุกคนผมเลยต้องเอากระเป๋าไปให้นะก็คือคิดถึงวัยเรียนเลยดูสภาพดิ
เอาใหญ่กว่า วันนี้ไม่มีอะไรเด็ดๆเหรอ
สอนคาบ8เสร็จเราก็มาเติมก๋วยเตี๋ยวนะครับเพราะว่าหิวมากนี่ก็ขากลับแล้วนะครับคนที่ผมถ่ายอยู่ก็คือไอ้หมวกเมื่อกี้ก็คือแสงสวยมากวันนี้เรากลับไปซ้อมกันต่อนะครับผมก็คือเครื่องดื่มอันนี้ที่ผมปักตะกร้าไว้ที่หน้าช่องคือมันเติมพลังงานได้ดีจริงนะทุกคนแนะนำให้ไปลองเลยผมไม่ได้พูดโม้นะเนี่ยวิ่งเสร็จนะครับแล้วก็ไปเวทต่อแล้วก็จบที่สไตล์นะครับผมมื้อนี้ก็คือโคตรจะเหนื่อยดูดิตอนเย็นเราก็เจอโตโน่นะครับก็คือผมทำคลิปไว้ที่ในช่องแล้วนะครับก็สามารถไปติดตามชมได้นะครับผม
เรารู้จักไหม เรารู้จักกันไหม รู้จัก เราชื่ออะไร อะไรนะ เกาลักเออ เออ ชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไรครับ นี่เอาไปแบ่งพ่อหน่อยไหม ทำไมอ่ะ ฮะ เออ
กินเยอะฟัน